เอาละเรามาอยู่ที่นี่ เขาบอกว่าเขาได้ตังค์นะเราก็มาบอย เห็นไหมว่าใครไอ้พวกนี้มันอยากได้ตังค์แค่ไหน เอาล่ะ เกมแรก ใครตายอดได้ตังค์นะครับ แย่ เพื่อนนายไม่ใช่ โหเหลือกันเป็นฝูงเลย เหลือกันเป็นฝูง ไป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  เราอยู่หน้าเส้นชัยแล้ว Come on man จีจี ออกไปทำอะไรอ่ะเพื่อน ออกไปทำอะไร เย้ ก็มองแม่ ด่านที่สอง ด่านไต ด่านไตล่วงลาวด่านไต่ลาว ไต่ลาวไต่ลาว ไต่ลาว เย้ไปเลยเพื่อนไปไปไป อ่ะไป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 เพื่อนไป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  มาใหม่อีกรอบแล้วจ้า ไอแผ่นสีเขียวอยู่สูงข้างหน้า แผ่นสีเขียว come on dude come on อย่าตกอย่าตกอย่าตกอย่า เย้ ชักไคเยอร์ ชักไค ดึงดึงดึงไปดึงไปดึงไปดึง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 ไปดึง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 ดึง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  ดึงมันแน่ มันดึงไม่ไปมันดึงไม่ไป เออไปแล้วไปแล้วดึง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 ไปดึงไปดึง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 ว้าว ดึงดึงดึง yes ชนะแล้ว เกมลูกแก้วหันซ้ายอย่างเงี้ยแหละบอกเลยว่า easy เราเดาได้แบบ100 IQ <laughs> ฉันเกลียดด่านนี้ <laughs> Me too ฉันเกลียดทุกด่านเลย ใครมันไปเต้นอยู่ตรงนู้นไอ้ K1 ไอ้ K1 ไปเต้นอยู่ไกลกว่าเพื่อนเลย เล็กขี้แล้วกันขี้อ่ะขี้เย้ เล็กขี้นี่มาก่อนทุกรอบเลยบอกเลย ไอ้ ครับ15 15ไม่ใช่25พี่เบียด โอเคฉันมี18แล้ว <laughs> ต่อไปเลขคู่แล้วกันเลขคู่อีเวน ใช่ไหมขอร้องแหละ ขอร้อง เลข แค่อันเดียวเนี่ยนะ งานนี้ต้องเลขคู่แล้วล่ะ ถูก ชนะแน่นอน ไม่ โอเค เพื่อน ลาก่อน เฮ้ยอะไรวะ ลาก่อน อ๋อมัดเมนูเหรอเราไม่ใช้ ชนะว่ะ ลาก่อน บายบาย5คนสุดท้ายมา เกมสุดท้าย แผ่นกระจกสุดหรรษา มันนี่โบบัก <laughs> โอเค เรียบร้อยเราตายครับ ดูเพื่อนเราก็ได้ เพื่อนเราสามัคคีกันมาก ไปไปไปเพื่อนไปไปไป ไปเลย yes <laughs> ไปทางนู้นแน่นอน เย้ Congratulations ไม่อยากเล่นใหม่แล้วอ่ะดูเพื่อนเราแล้วกันนะ <laughs> เราสเปกเตตดูนายอยู่นะ เราดูนายอยู่ว่ามันต้องไปยังไงต่อ ถามคนสุดท้ายอันนี้คืออะไรอ่ะ นี่คือ เกมที่ง่ายๆนะ มันมี เราจะต่อยคนอื่นได้เราสามารถต่อยคนอื่นได้ ถ้าต่อยคนอื่นเนี่ยออกจากเส้นสีขาวเนี่ยถือว่าตายนะครับผมแต่คนที่อยู่รอดในกรอบสีขาวก็คือจะชนะนะครับ ต้องสู้กันเองนะอันนี้ไม่เคยเล่น ไม่เคยเห็นในหนังเลยต่อยกันอย่างเงี้ยแล้วเคยเห็นแต่ไว้ชีวิตกัน <laughs> อู้ ต่อยมาต่อยต่อยต่อย เพื่อนสู้ๆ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 เพื่อนสู้ๆ เพื่อนเพื่อนตายไปแล้วหนึ่ง 1v1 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 เพื่อนสู้ๆสู้ๆเพื่อน เพื่อน สู้ๆ 1v1 ไปเลย ไป เราเชื่อเพื่อนสายลุง นายทำได้ 1v1 ว่ะ Epic 1v1 โอ้โห 1v1 แตกครับ ยินดี คุณชนะ คนนี้ เหลือคนเดียวคนสุดท้ายเลย โอเค จบ